ป๊าด ม่วนได้บักยาวเลย กินจั่งซี้เด้อจ้ะ ม่วนใส่รส สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนนะจ้า พี่น้อง มื้อสิพามากินยำขนมจีนแซ่บๆ จ้ะพี่น้องจ๋า เดี๋ยวพี่น้อง ใส่ปลาทูทอดมานำพี่น้องจ๋า ได้บักหอยเชอรี่มานำจ้ะพี่น้อง ตัวบ่ใหญ่ปานใดจ้ะพี่น้องจ๋า ดักแด้ขั่วมาพี่น้องจ๋านี่ มันๆ พี่น้อง ดักแด้บ้านเฮาพี่น้องจ๋า สาวมาใหม่ๆ เลยพี่น้องจ๋า มาพี่น้องมา เส้นเหนียวนุ่มคือเก่าค่ะ เบิ่งแหน่ เส้นแหมพี่น้อง เด้งๆ มาพี่น้องมา คำแรกกินกับปลาทูเลยจ้ะ เส้นยาวคัก ม้วนเส้นไปนำกันพี่น้องจ๋า มา เส้นเด้งแฮง ป๊าด ม่วนได้บักยาวเลย กินจั่งซี้เด้อจ้ะ ผักกันจองลวก ม้วนใส่รส แบบสดก็แซ่บพี่น้องจ๋า ดักแด้ขั่วบ้านเฮาพี่น้อง ตัวน้อยๆ หนึ่ง หอมมัน แซ่บ หอยเชอรี่ หอยเชอรี่อันนี้อยู่ในทุ่งนาเด้อพี่น้อง หอยจ่อยพี่น้อง บ่อ้วนปานใดจ้ะพี่น้องจ้า กินแบบในเปลือกนี่แซ่บกว่าแบบแกะมาเลยพี่น้อง บักหอย ผักกันจอง แบบสด แซ่บๆ ม่วนใส่รส มา นัวๆ เลยพี่น้องจ้า หอยจ่อย หอยเชอรี่จ่อยพี่น้อง เส้นหมด ยังแต่ตอนปลาทู ผักบุ้งกรอบๆ ใส่เส้นมาหน่อยโพดพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมคลิปหลายๆ เด้อจ้า สวัสดีจ้า